บรูคอาจจะเป็นพ่อที่แท้จริงของมุซันหรือเปล่าครับเพราะว่าสองคนนี้นั้นมีอะไรที่คล้ายคลึงกันมากเสียเหลือเกินครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงหนึ่งประเด็นครับที่ใครหลายๆคนน่าจะเคยเห็นมีการแชร์มีการพูดถึงบนโลกโซเชียลครับคือเรื่องประเด็นที่ว่าบรูคเนี่ยอาจจะเป็นพ่อของคุซันครับคือประเด็นนี้เนี่ยผมเคยเห็นมันนานนานนานมากนะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบในลักษณะที่ว่าบรูคกับคุซันเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันในหลายๆแบบนะครับจนมีการเชื่อมโยงว่าเฮ้ยคล้ายกันขนาดนี้เหมือนกันขนาดนี้เนี่ยอาจจะมีสายเลือดเดียวกันอาจจะเกี่ยวพันกันหรืออาจจะเป็นพ่อลูกกันอะไรขนาดนั้นเลยครับต้องบอกครับว่าผมเคยเห็นโพสต์อันนี้เนี่ยตั้งแต่ที่ต่างประเทศโพสต์แล้วก็แบบเห็นมานานมากแล้วครับก็ไม่ได้คิดอะไรครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังมีโพสต์ในลักษณะนี้อยู่ครับแล้วประเด็นคือมันมีคนเชื่อครับแล้วก็คิดจริงๆนะครับว่าบรูคกับคุซันเนี่ย น่าจะเป็นพ่อลูกกันจริงๆนะครับเพราะนั้นครับผมคลิปนี้ครับเราก็ต้องมาตามหาความจริงครับว่าโอกาสที่2คนนี้ครับจะเป็นพ่อเป็นลูกกันจริงๆนะครับผมมันมีโอกาสจะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนครับก่อนอื่นครับมาเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆของตัวละคร2คนนี้ครับเรื่องอายุของบรูคครับก่อนที่บรูคจะตายเนี่ยเขาอายุ38ครับเขาเป็นผู้มีพลังจากผลปีศาจโยมิโยมิครับเป็นผลปีศาจคืนชีพครับพอตายไปแล้วเนี่ยดวงวิญญาณของบรูคก็ได้กลับเข้าร่างมานะครับแต่ว่าในตอนที่กลับเข้าร่างเนี่ยมันกลับเข้าร่างช้าไปนิดนึงครับวิญญาณหลงทางครับก็กลับเข้าร่างมาในตอนที่ร่างกายกายเนื้อเนี่ยย่อยสลายไปหมดแล้วครับเหลือแต่โครงกระดูกครับระยะเวลาก็ผ่านไปอีก50ปีครับจนเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วที่บรูคได้พบเจอกับพวกลูฟี่ตอนนั้นเนี่ยบรูคอายุ88ครับพอผ่านช่วง time skip มาครับผมจนถึงเวลาในปัจจุบันนี้ครับบรูคก็มีอายุ90ปีเข้าไปแล้วครับส่วนเรื่องอายุของคุซันครับเดิมทีเมื่อ2ปีที่แล้วอายุ47ครับพอผ่าน time skip ครับคุซันก็อายุ49ปีครับเรื่องอาชีพการงานครับเดิมทีบรูคเขาเป็นหัวหน้าหน่วยคุ้มภัยของราชอาณาจักรแห่งหนึ่งครับก่อนที่จะมาเป็นโจรสลัดนะครับส่วนทางด้านคุซันครับก็เป็นทหารเรือตั้งแต่วัยรุ่นเลยครับผมก็จะเข้ากองทัพเรือตั้งแต่อายุประมาณ19ครับแล้วก็ฝีมือดีนะไต่เต้าขึ้นมาจนเป็นพลเอกได้ครับเรื่องส่วนสูงครับส่วนสูงนี่ก็สูงโย่งด้วยกันทั้งคู่ครับบรูคเมื่อ2ปีที่แล้วสูง266เซนติเมตรครับพอมาปัจจุบันครับผมส่วนสูงขึ้นซะอย่างนั้นนะครับไม่รู้ว่าโครงกระดูกมันมีความเจริญเติบโตได้ยังไงวะ ส่วนสูงกลายเป็น277เซนติเมตรซะอย่างนั้นนะผมอันนี้ไม่ได้กวนตีนนะครับคือบรูคเนี่ยมันสูงขึ้นจริงๆเนี่ยข้อมูลนี่คือยึดตาม SBS เลยนะส่วนทางด้านคุซันครับสูงมากครับสูง298เซนติเมตรนะขาดอีก2เซนนี่มันจะสูงปาก็ไป3เมตรอยู่แล้วนะ ส่วนทะเลบ้านเกิดครับบรูคเนี่ยเกิดที่ทะเลเวสต์บลูครับคูซันนั้นเกิดที่ทะเลเซาบลูครับอาวุธของบรูคเนี่ยเป็นการใช้ดาบครับผมแล้วก็มีความสามารถที่เป็นดาบใช้ดาบเยือกแข็งได้ครับคูซันเองครับถึงแม้ว่าจะกินผลปีศาจสายโลเกียเข้าไปครับแต่ก็มีวิชาดาบแล้วก็สร้างดาบน้ำแข็งขึ้นมาต่อสู้ได้ด้วยนะครับอะไรหลายอย่างก็มีความคล้ายกันนะส่วนสูงโย่งๆครับทำงานหน้าที่เป็นทหารเหมือนกันนี่ครับอย่างคูซันเนี่ยก็เป็นกองทัพเรือนะครับเป็นทหารเรือครับบลูก็เคยเป็นหัวหน้าหน่วยคุ้มกันราชอาณาจักรครับเรื่องการใช้อาวุธนะมีเพลงดาบมีการต่อสู้ด้วยดาบเหมือนกันครับมีความสามารถพิเศษด้านการใช้พลังน้ำแข็งอะไรประมาณนั้นครับผมแหมคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้ามาเจาะลึกกันดีๆครับตามข้อมูลที่บอกไปครับบ้านเกิดนี่จะอยู่กันคนละที่เลยนะครับบรูคเนี่ยเกิดที่ทะเลเวสต์บลูครับคูซันเกิดที่ทะเลเซาท์บลูครับเรื่องบ้านเกิดนี่ก็ดูเรื่องที่จะมีความแตกต่างกันนะมันทำให้ความเชื่อมโยงที่2คนนี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวพันกันมันก็น้อยลงไปเยอะมากนะครับส่วนเรื่องอายุครับผมถ้ามาสังเกตอายุดีๆครับก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกได้ชัดเลยครับว่า2คนนี้ครับไม่มีทางที่จะเป็นพ่อลูกกันได้อย่างสิ้นเชิงครับอธิบายกันชัดๆเลยครับบรูคนี่คือตายไปนานแล้วครับก็คือเขาตายตอนอายุ38ปีนะถูกไหมครับก็คือตายไปเมื่อ52ปีที่แล้วนั่นเองครับส่วนคูซันครับผมปัจจุบันนี้ครับอายุ49ครับหักลบกันแล้วไม่มีความสมเหตุสมผลอย่างยิ่งครับที่2คนนี้จะเป็นพ่อลูกกันได้ครับ เพราะว่า 52 ปีที่แล้วคูซันมันยังไม่เกิดเลยครับคูซันเพิ่งจะเกิดเมื่อ 49 ปีที่แล้วครับเพราะคูซันอายุ 49 ครับเพราะฉะนั้นครับบรูคจึงไม่มีทางที่จะสามารถเป็นพ่อของคูซันได้เลยนะครับถ้ามองจากอายุปัจจุบันของทั้งคู่นะครับบรูคก็ตายไปแล้ว 52 ปีนะครับกลายเป็นโครงกระดูกแบบนี้นะครับไม่มีทางที่จะมีลูกอายุ 49 ได้แน่นอนครับผมโครงกระดูกมันสืบพันธุ์ไม่ได้นะผม โอเคนะครับผมชัดเจนตามนี้ครับถึงแนวคิดที่ว่าบรูคกับคูซันอาจจะเป็นพ่อลูกกันเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่คิดดูแล้วก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะมีความตื่นเต้นมีความน่าเซอร์ไพรส์ในแนวคิดนี้อยู่ครับแต่นั่นแหละครับผมพอมาไล่เรียงกันดีๆแล้วก็ดูข้อมูลกันจริงๆนะครับสองคนนี้เนี่ยเป็นพ่อลูกกันไม่ได้เลยนะโอเคครับแล้วทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมมาอธิบายให้แล้วก็ไขข้อข้องใจให้มันชัดๆนะครับจะได้ไม่มีใครสับสนเกี่ยวกับว่าสองคนนี้เนี่ยจะเป็นพ่อลูกกันจริงหรือเปล่านะผมมันเป็นไปไม่ได้ครับคือบรูคเป็นโครงกระดูกไปแล้วนะครับจะไปสืบพันธุ์มีลูกกับใครไม่ได้นะครับบรูคเป็นโครงกระดูกมาแล้ว50กว่าปีนะครับจะไปมีลูกกับใครสืบพันธุ์อะไรกับใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ